พี่น้อง มีมือนี่ได้อาบน้ำ ถ้าหนาสองมือสามมือพี่น้อง หน้าแดงแดงแดงจนมันสิแตกอันนี้ก็เข่ง สบายดีพี่น้อง ทุกอย่างดูลูก ตาย มือนี้แย่งแว่นลายมือพี่น้องมือนี้มาแย่งแว่นเบิ่งตัวเองแบบ แต่คือว่าตาเหลืองเหลือง อืม อืม ตาขาวน่ะก็เหลืองพี่น้อง สีเหลืองเหลืองขาว บ่ได้เลือดสิจางคืออีแม่อีกบ่จักบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่อยากนี่ก็สิบเอ็ดโมงเลยข้าวตกท้อง สองคำแต่เช้า กระเพาะกระเพาะกระเพาะ กระเพาะก็กินกับป้านันพี่น้องนี่ เขาก็บ่ได้บก ครัวกินหน่อยเดียวหนึ่งร้านก็เขาก็กินโอ้ยไปกินหน้าร้านกะนี่ก็ติดลิ้น เออบ่บ่ โอ้อ่ะเออมาแล้วแม่กินข้าวก่อนแม่จะไปสำหรับ นี่สิลองเขียนสิอดซ่ากินข้าวสิบเอ็ดโมงแล้วยันเมื่อย โบย่านดอกเมื่อยแล้ว บริยานเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วนี่นะ อยากข้าวอยากน้ำพี่น้องนี่แล้วลูก สบายดี นี่สบายดี มาดูสบายดี สมกับพ่อกันกับน้องหมดก็มาหน่อยหนึ่งพี่น้องเมื่อแหละ คลิปนั้นกับพ่อในอัพซ้ำร้านละแนว ว่าสิได้พักผ่อนไม่ได้พักผ่อนดอกมันตื่นแหละ มามาปั้นข้าวพี่น้องกินพอปตายสึกมือไปวันวัน อาบน้ำกับบ่แล้วซ้ำ ตื่นแหละ ว่าสิได้พักจักงีกจักใด บ่ทันโทรถามค่ะแม่ซ้ำเมื่อบ้านเป็นอะไรบ่ได้เมื่อยบ่ อันขังใช่บ่พี่น้อง นอนคืนนี้ปวดไปเบิดกินกินปลาเน่นเนี่ยกินพิษพยาธิเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้อยากเขาไม่ได้อยาก แต่เก้าสิบโมงก็สั่นๆใส่รถอืมอืม เอากิน กินข้าวบ่แซ่บ นี่ๆๆ แม่สิดังอืมเมื่อสมดังไพ่วิทย์แล้วบ่เนาะเมื่อมา อืม กินได้หักบ่แซ่บพี่น้องซื่อๆอยู่ผืดกลืนก็บ่อยากลง
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่จำเขาเรื่องเอาลมนะ
คือมากับปุ่นนะแม่ หึ
จะต้นน้ำจิตใจ
กับปุ่นมาเถาจอยเอามาให้
จมใจหนู ใจ ต่อต่อ ต่อต่อต่อตำรวจตั้งหลายตำรวจจะใด
อืมฮั่นแหละแม่จังบ่อยากให้เบิ่งเบิ่งโทรศัพท์แล้วตำรวจสิจับแม่บอก
เขาเห็นต่อต่อต่อ ว่าต่อเฮา ตำรวจต่อใจตาต่อต่อ
จับไปแล้วเขาก็ปล่อยมาแล้ว
อืม
จับไปแล้วเขาปล่อยมาคันเราปล่อยมาคันเราลืนอีกแล้วเขาก็มาจับมาเราอีก ซีหมึกน้ำก่อนพี่น้องน้ำข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้น เขาเอามาให้
ต่อต่อย ฮะ
แน่
ต่อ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 
กินบ่ได้ซ้ำ เยตะน้อง กินบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปก่อนหลังตัดอยู่เดี๋ยวสิดังไฟอุ่นก่อน
โดด
บ่ได้กินซ้ำเดี๋ยวพักกล้องเอาก่อนนั่งไฟอุ่นก่อน เราจะกินแซ่บๆก็บ่ได้กิน
นะ
เบิ้งสดข้าวเปียกจากบาท แซ่บได้ข้าวเปียกนี่ก็ อืม อุ่นเนาะข้าวปุ้นก่อนจะมากินเบิ่งพี่น้อง ประกันออกมาแต่บ้านเลยเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ย เปื้อนเด้ มาสินางมาสวย อืมลืมเขาเลย มันเขียนเลยเนาะน้ำข้าวปุ้นก็
อืมคือเอาเนี่ยเอาน้ำต้มไก่ใส่นี่ ส่วนใส่แล้วนะนี่ พอลงมาแล้วก็อุ่น
อยากได้อะไรเหรอ
ไก่ก็ใส่หรือบ่
ใช่เราดำที่ไปย่างแล้วก็ใส่แล้วแหละ
นี่เราตามมาเราตัดเจ้าแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไล่ป้อนเข่าอีกเดี๋ยวนี้นะ
จะอ่อนเลยจ้ะ
เมื่อกี้นะนั่งป้อนเดี๋ยวนี้ไล่เลย
จ้า
ป้าป้า ป้าป้า
เตะตามมาแล้วจ้ะหญิง
เดี๋ยวนี้ ป้าป้าอ่ะโอ้ยหัวไปหมุนเนาะยังนี่นะหัวนะ มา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  มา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 ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย มามา ปั้นมันปั้นถาแล้วจะหน่อยสิปิ้งตับให้มันอีก ห้องท้องมันก่อน
แต่จิบจิ้มจีจ้ะ
สิกินก็กินปิ้งตับค่ะ
ได้เลย
โอ้ เอาไข่ให้ก่อน เดี๋ยวเราจะกินปิ้งตับเด้อ สดป่ะแม่ เขาก็ให้จะกินข้าวล่ำอยู่ป่ะแม่
โอ้โห
เขาก็ให้หายบำรุงแล้วเลือดมันจาง
เออ
กินดูดูน้ำแดง อืม แม่เขาจะแซ่บได้กินไหมน้ำไก่ผมน้ำปลา อืมอืม แซ่บดีพี่น้อง เสียดายแต่น้ำมันน้อย ส่วนนี้น้ำไก่ลงเลยว่าให้เด็กๆ ก็ผลิตมาจนในคำว่าหยากันกิน กินเบอร์เดอร์ข้าวเปียกนะคะโบราณ
โอ้แม่กิน ใช่ใช่ใช่
บ๊ายบายอีกบ่ ไม่สิว่าไม่ดอก
ตอนนี้ยังมีกับเขาหัวเขา
อืม
เอ้ย
เขาก็เฮ็ดแซ่บคือกันนะ
โอ้ยเขาก็สิเฮ็ดบ่แซ่บเนาะ
อืม ว่าสิแซ่บกว่าโตก็บ่ได้เด้อเนาะหมู่ก็เฮ็ดเฮ็ดแซ่บกว่าโตอีก
ให้ก็บอกกินแค่ไว้ก่อนเนาะ
จะเอ็มจะจะจะเอ็ม
ที่เอาขนมเนี่ยเขากินนะ
ได้
อืมอืมอืม
นูจะมัม ยังต้นน้ำอีน้ำนู น้ำจะดุ่มดอก
อืม กูสิหยำมันเลยสาขาเนี่ย ชีวิตกับลูกตำลูกตำแล้วก็ต่อมาก็หยำชบตัวเองนี่
แต่ ร้อยจะตัดที่
กินหรือบ่กิน
จิ้ม ตาปะมันจะเดือไหม
อืม
น้ำตึงตะโต
อืมอืมเจ้าบ่ได้ลูก อืมหมอน้ำกับปุ่น
ก็เอากะ
พี่มาพี่มาพี่มากองแม่นะมาพี่
ก็จะเอากะ
อืมเพียดอยู่ดอก
ไม่กินเอง
กล่องแม่ยังวะ
จอนี่ต้องใจเลยนะ
อืม
นะติดต่อที่เลยมั้งเจ๊
อืม
และ และกะกะเกกะ ไหน
อืมจ้า อืม อืมอืม
来来来来来来来
ผม
บ่ได้เคยฮอดมันไปสางเลยบ่อีอัน บอกกูบ่ได้พาเหตุอันนี้
เขาเห็นน้ำหนักเห็นไหม
ข้ามกูจังสากบัดเดียวกลางคืนกูยาลิเนี่ยกลางคืนสากแม่นมื้อเช้าแล้วก็ปด ถ้าไปสิไปหน่อยสากหน่อยสากอยู่ ก็สิบ่ให้บกจังดีสิได้นะ
อืม เล็กน้อยอย่างนั้นแหละบักเดียวอ่ะ
เอานะนะ แม่จำเต่าให้ และ อ่ะเจ้าตาจ้า น้ำมัน และน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันดูโดยดูโดยน้ำมันมันมันได้หลาย จะจมูก
สิ ผู้ใหญ่ก็ลูกศิษย์ก็จงให้หมู่แน่ อันจามเองก็จงให้หมู่แน่ย่านแต่หมู่กินหมด
ใช่
พอมั้ง ตุ้งไว้หัวมันเห็นหยังวะ
อีกจะจุมลายให้ได้จุมลายให้อีกจะเจีย
อืมอืม
อำนม
พวกเขียวแหละ
แม่มันคือหมักหยำซะเลยนะ
จงมาให้มึง
บอกว่านะ
เรามีแต่ให้จงมาให้มึงกูบ่อยากจงกู กูจะกินหมด เราให้จงมาให้มึงลูกศิษย์ลูกจามเองก็ได้ มันโทษกู
เจ้าต้องจิ้มมัมเฮา
กูบ่ได้จงแล้วกูกูกินหมด
ต้องจิ้มมัมเฮาให้อีกจะเจียจิ้มจอ อี
ได้ว่าแม่เขาได้
จักจะได้เขาเนี่ยมาดูมันจะได้
ห้าร้อย
แอบส่งกูก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสิบห้าถ้ามันถึงมันนั่นนั่นมันคือนั่นก็จะให้เขาบอกกำลัง
แปดเก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกห้าร้อยเจ็ด
เดี๋ยวไปมันก็อุ่น
ห้าร้อยเจ็ด
เฮ้
ซื้อมันนั้นนะสี่สิบห้าเงินต่อกงน่ะ อุ้ยกูว่าฉันมันคือสิแพงแต่มื่อนั้นไหลเอาสี่สิบห้ามื่อต่อมากูบอกในซุกมันไหลเอาแต่สี่สิบ ก็กสิแพงเกินดอกว่าเห็นว่ากระดาษมันสิบ่เคยซื้อ ซื้อเงินต่ออุ่นมันจะสามสิบห้า
ก็ไป
ว่างจักเลยหกสิบ ไปลูกไป ไปคนเดียวพี่น้องเด้อ ลาแล้ว ออกมาแล้ว จะบ้านอ่ะ